มาแจกอาหารวันเกิดแจ็คแฟนฉันที่ วัดหนองปลาหมอหลวงปู่ยอดสระบุรีนะครับ พี่น้องประชาชนก็มาร่วมบุญ นี่ก็เป็นอาคารร้อยปีครับวัดหนองปลาหมอ
ขอแถวละสิบก่อนนะครับเดี๋ยวเช็คจะได้ประมาณร้อย
คนก็มารอรับแจกข้าวสาร
แถวสิบแถวละสิบก่อนนะครับจะได้นั่น จะได้ดูเช็คง่ายครับไม่ต้องยาว ขอแถวละสิบก่อนนะจะไม่ต้องยาว
แจ็คแฟนฉันก็กำลังแจกอยู่ครับสาธุด้วยนะครับ